เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับ พบกับครูโลเช่นเคยนะครับครับ วันนี้ก็จะมาให้คำแนะนำนะครับ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ Facebook ถูกปิดไปนะครับ อันนี้ก็เป็น Facebook ของครูโลเองนะครับ เป็น Facebook หลักเลยนะครับ ก็ถูกปิดไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเข้า Facebook ได้นะครับ ทีนี้สาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับทำไมถึงถูกปิด Facebook ไปนะครับบางคนใช้ Facebook นี้นะครับในการเข้าเพจ ก็จะไม่สามารถที่เข้าเพจได้ใช่ไหมครับทีนี้ทำไม Facebook เราถูกปิดไปเพราะอะไรนะครับ มันจะมีด้วยกัน สาม สาเหตุนะครับ สาเหตุแรกก็คือ บางคนอาจจะถูกแฮ็ก เฟซบุ๊กไปนะครับ โดนแฮ็ก Facebook ไปแล้ว เขาก็เข้าไปที่ Facebook เรานะครับ ก็ไปขโมยเพจเรานะครับ ก็เตะเราออกจาก การเป็นผู้ดูแลเพจนะครับ ทีนี้เขาก็ไปลงรูปนะครับที่เป็นรูปอาจจะเป็นรูปลามกหรือว่าสื่ออนาจารต่างๆนะครับทำให้ Facebook เรานั้นถูกปิดไปนะครับ อันนี้ก็คือเขาทำไว้เพื่อที่จะไม่ให้เราสามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็ไปกู้เพจได้นะครับ ประการที่สองนะครับเกิดจาก การเราทำผิดด้วยตนเองนะครับ ผิดด้วยตนเองก็คือการ ผิดมาตรฐานชุมชนนั่นเองนะครับ หรือว่าเราไปโพสต์ ในรูปที่ไม่พึงประสงค์นะครับ อาจจะผิดลิขสิทธิ์ นะครับ อาจจะทำให้ Facebook เราถูกปิดไปเลยนะครับ เราสามารถยื่นคำร้องแจ้งเจ้าหน้าที่ Facebook ได้นะครับ ถ้ายื่นไปแล้วนะครับ ถ้ายื่นไปแล้ว เขาจะพิจารณานะครับว่าเรามีความผิดมากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้าเรามีความผิดที่เล็กน้อย เขาก็จะคืน Facebook ให้เรานะครับ ประการที่สามนะครับน่าจะเป็นเหมือนครูโลเลยนะครับ อันนี้ Facebook ครูโลไม่ได้ถูกแฮ็กนะครับ ไม่ได้โพสอะไรเลยนะครับ ประการที่สามน่าจะเกิดจาก ตอนที่ Facebook เรานะครับ ถ้ามันขึ้นสีแดง นะครับ ขึ้นคุณภาพสีแดงนะครับ ถูกจำกัดอะไรสักอย่างนะครับนะเราอันนี้อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะเหมือนกับผมนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้ ให้ทุกท่านไปแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับให้ Facebook เราเป็นสีเขียวให้ได้นะครับ ถ้ายังเป็นสีแดงอยู่มีความเสี่ยงนะครับ Facebook เราจะถูกปิดนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับทาง Facebook นะครับกำลังที่จะ ตรวจสอบนะครับ บัญชีไหนที่มีปัญหา บัญชีไหนที่เข้าข่ายการผิด มาตรฐานชุมชนนะครับ ที่เป็นสีแดงเขาจะปิดให้เลยนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ทีนี้นะครับถ้าถูกปิดไปแล้วจะส่งผลเสียอย่างไรนะครับใน Facebook ผมนะครับจะมีเพจด้วยกันประมาณสัก สามถึงสี่ เพจนะครับ ซึ่งผมเป็นผู้ดูแลเพจเองนะครับ มีผู้ดูแลเพจแค่คนเดียวนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นผู้แก้ไขนะครับ จะมีด้วยกันสองท่านนะครับ ทีนี้ผู้ดูแลนะครับจะสามารถเพิ่มลบแก้ไขเชิญบัญชี Facebook ทุกคนนะครับ เข้าเป็นผู้ดูแลเพจได้นะครับ แต่ทีนี้มันถูกปิดไปแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเชิญทุกอย่างได้ ทีนี้นะครับเมื่อ Facebook เราถูกปิดไปแล้วนะครับ จะส่งผลกระทบยังไงบ้างนะครับ ถ้า Facebook เราไม่ได้สร้างเพจขึ้นมานะครับ ไม่มีเพจ ไม่เคยเป็นผู้ดูแลเพจเลยนะครับ อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าอย่างเช่นผมนะครับ อ่า Facebook นี้นะครับ เป็น Facebook หลักนะครับ ในการสร้างเพจนะครับ อ่า เป็นผู้ดูแลเพจโดยตรงนะครับ ก็จะส่งผลกระทบนะครับ อ่า มันจะมีสิทธิ์อยู่นะครับ อย่างเช่น อ่า เราเป็นสิทธิ์ผู้ดูแลเพจนะครับ เราสามารถที่จะดูแลแก้ไขข้อมูลได้หมดเลยนะครับ ถ้าสิทธิ์ในนั้นเป็นผู้แก้ไขผู้ควบคุม ผู้ลงโฆษณาผู้วิเคราะห์ ผู้จัดการชุมชนนะครับ อันนี้จะไม่สามารถที่จะเข้าไปบริหารจัดการเพจนะครับ เพิ่มลบแก้ไขได้นะครับ ทีนี้สิทธิ์ผมนะครับเป็นผู้ดูแลเพจนะครับ เพียงคนเดียว ที่เหลือนะครับเป็นผู้แก้ไข ถ้าเจอปัญหาแบบนี้ถ้ามีผู้ดูแลแค่คนเดียวนะครับ ไม่มีผู้ดูแลท่านอื่นนะครับ อาจจะเป็นผู้แก้ไขผู้ควบคุมนะครับ หรือว่าผู้ลงโฆษณานะครับ สามารถที่จะติดต่อมาหาผมได้นะครับ ผมสามารถแก้ไขสิทธิ์นะครับ จากผู้ที่เป็นผู้แก้ไขนะครับ มาเป็นผู้ดูแลได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ การที่จะยื่นสิทธิ์เป็นผู้ดูแลได้นะครับ ใน Facebook นั้นนะครับ ต้องเคยเป็นผู้ที่มีบทบาทในเพจนั้นมาก่อนนะครับ อาจจะเป็นผู้แก้ไขก็ได้นะครับ เป็นผู้ควบคุมมาก่อนก็ได้ เป็นผู้ลงโฆษณาก็ได้นะครับ เป็นนักวิเคราะห์ก็ได้ หรือว่าจัดการชุมชนมาก่อนก็ได้นะครับ สามารถที่จะเพิ่มสิทธิ์นะครับ เป็นผู้ดูแลได้นะครับ ทีนี้จะมีตัวอย่างนะครับที่ครูโลนะครับได้เพิ่มสิทธิ์นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น Facebook สำรองของผมเองนะครับ หลังจากที่ Facebook ดักโดนปิดไปแล้วนะครับผมก็ใช้ Facebook ของอ่าที่เป็น Facebook สำรองนะครับ ที่เป็นสิทธิ์ผู้แก้ไขนะครับจะมีด้วยกัน สี่ เพจนะครับ ที่เป็นบทบาทผู้แก้ไขนะครับอตอนนี้ผมได้ปรับเปลี่ยนนะครับ จากผู้แก้ไขนะครับ มาเป็นผู้ดูแลเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้จะเข้าสิทธิ์ให้ดูนะครับแต่ก่อนตรงนี้นะครับจะเป็นสิทธิ์ผู้แก้ไขนะครับไม่มีบทบาทเป็นผู้ดูแลเพจนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเพิ่มสิทธิ์นะครับเปลี่ยนจากผู้แก้ไขนะครับ มาเป็นผู้ดูแลเพจได้นะครับ ทีนี้สิทธิ์ผู้ดูแลเพจนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มลบแก้ไขบริหารจัดการเพจเราได้ทั้งหมดเลยนะครับก็สำหรับท่านไหนนะครับที่มีปัญหานะครับในเรื่องของการแก้ไขสิทธิ์บทบาทเพจนะครับ ต้องการที่จะปรับเปลี่ยนนะครับ Facebook ของเรานะครับ เป็นผู้ดูแลเพจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้นะครับ สามารถที่จะทักมาสอบถามครูโลได้นะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มีปัญหานะครับในเรื่องของการใช้ Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ถูกแฮ็กนะครับ ไม่สามารถที่เข้า Facebook ได้นะครับ Facebook ถูกล็อกนะครับ Facebook ติด สอง ชั้นนะครับ หรือว่าติดยืนยันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับที่แฟนเพจถูกแฮ็กนะครับ ไม่สามารถเข้าใช้เพจได้นะครับ ก็สามารถที่จะทักมาสอบถามนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังเพียงยิ่งว่าคลิปนี้นะครับ คงเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านนั้นได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ